สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ นี้ก็เข้าสวนยางเช่นเคยนะครับ ครับ มีดที่ 4แล้วนะครับ เช้าที่ 4นะครับ ก็ทุลักทุเลเหมือนเดิมครับ เพราะว่า <coughs> กรีดเองถ่ายเองนะครับ ทุกอย่างทำเองหมดนะครับ ก็ จะประมาณนี้ครับ ก็แกะเกือบทุกต้นนะครับ ยกเว้นต้นเล็กนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีกรีดให้หน้าขาวนะครับ ฤดูหนาวนะครับ กรีดถึงเปลือกขาวนะครับ มันก็จะขาวนะครับ ถ้าใครกรีดลึกกว่านั้นก็จะ หน้าก็จะดำนะครับ เพราะว่าถึงเยื่อเจริญนะครับ มันจะช้ำนะครับ นี่ครับ กรีดเองถ่ายเอง ทำทุกอย่าง ด้วยตัวเองนะครับ นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ตะวันก็ กำลังขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ หน้าก็ประมาณนี้ครับ หน้ายางนะครับ ถ้าใคร กรีดหน้าหนาวแล้ว หน้ายางขาวแบบนี้ถือว่า เก่งแล้วนะครับ สุด ฝีมือสุดยอดนะครับ เข้าใจในการกรีดนะครับ ถ้าใครที่กรีดหน้าฝน แล้วหน้าขาวแบบนี้ ผมบอกเลยครับเซียน ระดับมืออาชีพเลยนะครับ หน้าฝนเพราะว่า ดำแน่นอนครับ ฝนตกมาใส่ก็จะดำนะครับ หน้าฝนนะครับ หน้าก็จะดำนะครับ ถ้าใครกรีดหน้าหนาว แล้ว หน้าขาว เรียบ เนียนนะครับ คนนั้นกรีดเก่งมากๆนะครับและก็เข้าใจ ในการกรีดยางนะครับ รู้วิธีการนะครับคนนั้น ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ แต่ก็ รู้อยู่นะครับพอรู้นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เชื้อรานะครับรา สีชมพูนะครับ หน้าต่ำนะครับ ไม่ค่อยจะออกเลยนะครับเพราะว่า ถึงเท้าช้างนะครับก็ จะเป็นขาวๆนะครับ จะไม่มีน้ำยางนะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทุลักทุเลนะครับ กรีด เองถ่ายเองนะครับ ก็ ใครที่ชอบก็ กดไลค์กดแชร์มานะครับเพราะว่า เพื่อ เป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิป ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับ กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ นี่นะครับ กรีดเองถ่ายเองก็ประมาณนี้ครับ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ทำคนเดียวยากครับ ยากที่จะควบคุมนะครับ ตาแยกกันไม่ได้นะครับ ไปไหนต้องไปด้วยกันนะครับ มองไปทางไหนก็ไปพร้อมกันนะครับ บางต้นก็กรีดไม่เหมือนกันนะครับ บางต้นก็ลากๆ ถูๆ ไป บางต้นก็ซอย ตามสภาพต้นยาง ตามลักษณะต้นยางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็สั่นกระดิ่งมารอเลยนะครับ รัวๆ เลยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ